สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังดี ลองเฮ็ดจั่นดักปลาเบิ่งพี่น้อง แต่ผมบ่เคยเห็นว่าสิเฮ็ดเป็นบ่ สิเฮ็ดได้บ่ คือเขาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ แล้วก็บ่เคยใช้นำ ก็สิมาลองเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็สิไปลองใช้เบิ่งพี่น้อง อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง หน่อย อุปกรณ์ก็มีไม้ มีตะปูเด้อพี่น้อง ตะปู ค้อน มาลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด สิเฮ็ดได้บ่ ตีได้เป็นรูปร่างจั่งซี้พี่น้อง เฮาสิเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ถามมาเบิ่งตอนสมบูรณ์แบบพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด นี่เป็นฝาบนพี่น้อง ฝาบน เฮาจะมาผ่า นี่ประมาณนี้ ฝาบน ฝาบน ทางเข้า นี่ พอนั้นปุ๊บ เฮาก็สิเฮ็ดกลับมันหลังจั่งซี้นะ เฮ็ดมา เฮ็ดทางเข้า นี่พี่น้อง เนี่ยพอดี ตัวนี้ไม้วัดไว้ อันนี้เป็นช่างแหนบไปบอก นี่สิ เวลาปลาเขา เขาสิเจาะเสือกข้างในพี่น้อง พอมันปุ๊บ ดันลงปุ๊บสิ คืออยู่เลย อ่ะ ลองเบิ่ง เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่ะ ลองเฮ็ดไปเรื่อยๆ เบิ่ง ว่ามันสิเป็นบ่พี่น้อง อ่ะ ใกล้เคียงพี่น้อง เอาเฮ็ดเหมือนกัน เจาะเฮ็ดกันพี่น้อง ไม้เฮามีอยู่ในบ้านเฮาแล้ว ไม้เฮาก็สิใส่วัตถุดิบจากที่เฮามีแล้วพี่น้อง ลักษณะก็สิเนี่ยพี่น้อง นี่ทางเข้า ด้านนี้สิบ่ทันปิดเด้อพี่น้อง สิเฮ็ดไอ้โตเสือกดึงข้างในก่อน ให้มัน ไอ้โตลั่นมันก่อน จั่งสิปิดพี่น้อง จั่งสิปิด นี่ทางเข้ามัน ทางเข้าเฮาสิ นี่ไอ้โตปิดมัน ปิดทางเข้า สิเลื่อนปุ๊บจั่งซี้ เนี่ย นะ ปุ๊บจั่งซี้ นะ ทางนี้ลงดีกว่า เห็นชัดบ่พี่น้อง คือเวลาปลาเข้า เฮาสิเจาะฮูใส่เสือก เวลาปลาเข้าไปชนเสือกก็เฮ็ดเดือยข้างเทิง พอนั้นปุ๊บ อันนี้ก็สิลั่นลงปิดนะพี่น้อง พอปลาแล่นชนปุ๊บมันสิลง สิเป็นไงพี่น้อง คือนี่เสือกมันพี่น้อง นี่เฮาสิห้อยเสือก ตีเป็นคือไอ้นะ จั่งซี้ เฮาสิห้อย เจาะฮูพี่น้อง เจาะฮูไว้มัดนะ เวลาปลาเข้าไปชนปุ๊บ ไอ้กระเดื่องตัวนี้มันสิลงไปนะ เฮาสิเฮ็ดแบบกระเดื่องตัวนี้ ตามนี่เสือกมัน ตามมาชมกัน นี่จั่นของเฮาแล้วแล้วก็หน้าตาสิประมาณนี้พี่น้อง จั่นสร้างเสร็จโดยทำเองได้สไตล์เปาะหน่อย แล้วแล้วเด้อพี่น้อง จั่น ทำเองได้สไตล์เปาะหน่อย ทางเข้าพี่น้อง พอลั่นปุ๊บก็จะปึ๊กจั่งซี้ เนี่ย พอมันเปิดปุ๊บ เนี่ย เรายกปุ๊บ เดือยมันลงปุ๊บ มันสิลั่นปุ๊บจั่งซี้ อ่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายพี่น้อง